วิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการอาชีพ หน่วยที่ 2 อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง หรือ Internet of Things สาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียน นี้ก็จะประกอบด้วยความหมายของ Internet of Things วิวัฒนาการของ Internet of Things ลักษณะการทำงานของ Internet of Things ประเภทของ Internet of Things แล้วก็ส่วนประกอบของ Internet of Things ประโยชน์ของ Internet of Things ความสัมพันธ์ระหว่าง Internet of Things และ Big Data การนำ Internet of Things ไปใช้ในงานต่างๆ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ Internet of Things และก็ทักษะที่จำเป็นของบุคลากรด้าน Internet of Things นี่คือสาระการเรียนรู้ ในหน่วยที่ 2 ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะประกอบด้วยบอกความหมายของวิวัฒนาการ ของ Internet of Things ได้ อธิบายลักษณะและประเภทของ Internet of Things ได้ อธิบายประโยชน์และความสัมพันธ์ระหว่าง Internet of Things และ Big Data ได้ ปฏิบัติการนำ Internet of Things ไปใช้ในงานต่างๆ ได้ มีคุณธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบ ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองดิจิทัล สมรรถนะการเรียนรู้ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับ Internet of Things 2. แสดงความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง Internet of Things และ Big Data 3. แสดงความรู้เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นของบุคลากรด้าน Internet of Things และ 4. ประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง หรือ Internet of Things เนี่ยในการจัดการอาชีพ ความหมายของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งหรือ Internet of Things ซึ่งย่อ ว่า IoT ก็คือการที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สามารถเชื่อมโยง หรือส่งข้อมูลถึงกันได้ด้วยอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องป้อนข้อมูล การเชื่อมโยงนี้ง่ายจนทำให้สามารถสั่งการควบคุมการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ไปจนถึงการเชื่อมโยงการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ผ่านทางเครือข่าย อินเทอร์เน็ตเข้ากับการใช้งานอื่นๆ จนเกิดเป็นบรรดา smart ต่างๆ เช่นสมาร์ทโฟน ไม่ใช่สมาร์ทโฟนสิ smart farmer smart home smart city นี่เป็นต้น ดูความหมายอีกนิดหนึ่งนะครับของ Internet of Things นี้ตัวอย่างก็ได้แก่การเชื่อมโยงของอุปกรณ์ อัจฉริยะทั้งหลายผ่านอินเทอร์เน็ตที่แอปพลิเคชันแว่นตา Google Glass รองเท้าวิ่งที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลการวิ่งทั้งความเร็วระยะทางสถานที่และสถิติได้นะใครเป็นนักวิ่งก็จะทราบ ว่าสามารถที่จะวัดระยะทาง แล้วก็วัดอุณหภูมิวัด การเต้นของหัวใจ บอกเวลาได้ด้วย ถ้าใครเป็นนักวิ่งนะครับเพื่อสุขภาพก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ มาดูวิวัฒนาการของ Internet of Things นะ เดิมมาจาก Levin Ashton บิดาของ Internet of Things ในปี 1999 ในขณะที่ทำงานวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัย Massachusetts Institute of Technology หรือ MIT เขาได้ถูกเชิญให้ไปบรรยายเรื่องนี้ให้กับบริษัท Procter and Gamble นะเขาได้นำเสนอโครงการที่ชื่อว่า Auto ID Center ต่อยอดมาจากเทคโนโลยี RFID ลักษณะการทำงานของ Internet of Things ก็ประกอบด้วยหนึ่งเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างสรรพสิ่งใดๆ นะที่เราเรียกว่า Interconnection of Things 2 เชื่อมต่อสรรพสิ่งใดๆเข้ากับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต Connection of Things to the Internet 3 สรรพสิ่งใดๆมีลักษณะที่ระบุเอกลักษณ์ได้ Uniquely Identifiable นะครับ Things 4 สามารถพบได้ทั่วไป Ubiquity แล้วก็ 5 มีความสามารถในการรับรู้และตอบสนองได้ Sensing and Automation Capability 6 เป็นระบบฝังตัวแบบอัจฉริยะ Embedded Intelligence 7 มีความสามารถในการสื่อสารทำงานร่วมกันได้ Interoperable Communication Capability 8 สามารถตั้งค่าด้วยตนเองได้ Self Configurability 9 สามารถใช้โปรแกรมหรือสั่งการทำงานได้ Programmability ประเภทของ Internet of Things จะประกอบด้วย 1 Industrial IoT คือแบ่งจาก Local Network ที่มีหลายเทคโนโลยีที่แตกต่างกันในโครงข่าย Sensor Node โดยตัวอุปกรณ์ IoT device นี้จะประกอบกลุ่มนี้จะเชื่อมต่อแบบ IP Network เพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ต ประเภทที่ 2 คือ Commercial IoT คือแบ่งจาก Local Communication ที่เป็น Bluetooth หรือ Ethernet นะ Wire or Wireless นะ ก็คือตัว Wireless นะครับ โดยตัวอุปกรณ์ IoT device เนี่ย ในกลุ่มนี้จะสื่อสารภายในกลุ่ม Sensor Node เดียวกันเท่านั้น หรือแบบ Local Device เพียงอย่างเดียว อาจไม่ได้เชื่อมต่อเพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ต ส่วนประกอบของ Internet of Things ประกอบด้วย 1 Smart Device ก็คืออุปกรณ์ที่มีหน้าที่เฉพาะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ตอบโจทย์ในการใช้ IoT โดยจำเป็นต้องมีส่วนประกอบตัวอย่างเช่น Microprocessor และ Communication Device อยู่ภายในเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ข้อมูลที่ Smart Device ส่งมอบไปยังระบบ ไม่เพียงแต่ข้อมูลตามหน้าที่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาพอุปกรณ์ด้วย 2. Cloud Computing หรือ Wireless Network สื่อการรับส่งข้อมูลจาก Smart Device ไปยังผู้ใช้ ซึ่งมีทั้งการส่งข้อมูลผ่านระบบ Wireless ไปยังผู้ใช้และการส่งผ่าน Cloud Computer ซึ่งการส่งข้อมูลไปยัง Cloud ช่วยรองรับการใช้งาน Smart Device จำนวนมากกว่า ระยะทางก็ไกลกว่า รวมถึงอาจมีการติดตั้งระบบแปลงการแสดงผลข้อมูลให้เหมาะกับผู้ใช้ในส่วนนี้ได้ ส่วนประกอบที่ 3 Dashboard เป็นส่วนแสดงผลและควบคุมการทำงานในมือของผู้ใช้ อยู่ในรูปของ Device หรือแอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ผู้ใช้จะดูข้อมูลที่ Smart Device ส่งมาตรวจสอบสถานะของอุปกรณ์และระบบ รวมถึงถ่ายทอดคำสั่งใหม่ไปยัง Smart Device จากส่วนนี้ ประโยชน์ของ Internet of Things หรืออินเทอร์เน็ตเพื่อทุกสรรพสิ่ง 1. รับส่งข้อมูลรูปแบบดิจิตอล 2. แม่นยำใช้ได้ตลอดเวลาและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ 3. ลดภาระงานของบุคลากร 4. ทำงานตรวจสอบในจุดที่คนเข้าไม่ถึง ความสัมพันธ์ระหว่าง Internet of Things และ Big Data ปัจจุบัน Internet of Things สามารถตอบสนองความต้องการทางด้านการใช้งานของเราได้มากขึ้น สาเหตุเพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มีราคาถูกลง ทำให้เกิดการใช้งานจริงมากขึ้น มีการค้นพบ use case ใหม่ๆ ในธุรกิจ ทำให้ผู้ผลิตได้เรียนรู้และคอยแก้โจทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ตรงใจผู้ใช้ ก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ยิ่งไปกว่านั้น Internet of Things มีการเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ เราจึงเริ่มเห็นธุรกิจที่หันมาให้ความสนใจ Internet of Things ในแง่ที่มันสามารถช่วยแก้ปัญหาทางธุรกิจทางสังคม และช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยการนำเอาข้อมูลหรือ Big Data เนี่ยเข้ามาใช้ในการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละรูปแบบ การนำ Internet of Things ไปใช้ในงานด้านต่างก็จะมีด้านธุรกิจค้าปลีก ด้านภาคอุตสาหกรรมการผลิต ด้านภาคการแพทย์และบริการด้านสุขภาพ ด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ ด้านภาครัฐ ด้านภาคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพลังงาน ด้านการใช้ชีวิตประจำวัน ด้านการเกษตร ด้านการเพิ่มคุณภาพของคนเมือง ด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ด้านการลดต้นทุนและด้านการศึกษา ซึ่งไปดูรายละเอียดและเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะครับ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น 1. นะนอกจากมีประโยชน์แล้วก็อาจจะมีผลกระทบด้วย เช่นเว็บ interface ไม่ปลอดภัย สามารถล่วงรู้ชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านง่ายเกินไป 2. การพิสูจน์ตัวตน และการกำหนดสิทธิ์ที่ไม่ดีพอ 3. บริการด้านเครือข่ายไม่ปลอดภัยมีช่องโหว่ 4. บริการเข้ารหัสข้อมูลไม่แข็งแกร่ง สามารถแอบดูข้อมูลที่ส่งผ่านระบบเครือข่ายได้ 5. นโยบายความเป็นส่วนบุคคล สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ที่ไม่ได้ถูกป้องกันอย่างแน่นหนาเพียงพอ 6. Cloud Interface ไม่ปลอดภัย 7. Mobile Interface ไม่ปลอดภัย สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือควบคุมระบบผ่านทาง interface ของอุปกรณ์ mobile 8. การตั้งค่าความปลอดภัยไม่ดีพอ 9. ซอฟต์แวร์หรือเฟิร์มแวร์ไม่ปลอดภัย 10. ปัญหาเชิงกายภาพของอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยไม่ได้ปิดกั้นหรือควบคุมการใช้งาน USB SD card เป็นต้น นี่ตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ Internet of Things ยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาอัจฉริยะนะสามารถที่จะโทรได้ นะบันทึกข้อมูลต่างๆได้ เหมาะสำหรับเด็กนะราคาก็มีตั้งแต่ 200-300 บาทไปจนถึง 10,000 บาทเลย ตู้เย็นอัจฉริยะนะสามารถบอก ถึงว่าสินค้าใด หรืออาหารที่อยู่ในตู้เย็นจะหมดอายุก็จะมีการแจ้งเตือน เครื่องซักผ้า สามารถที่จะสั่งผ่านสมาร์ทโฟน ล่วงหน้าได้เช่นเมื่อซักผ้าเสร็จให้บอกเตือนด้วยพร้อมทั้งให้เลื่อนราวตากผ้าให้เคลื่อนออกมากลางแดดอีก <laughs> สามารถตากแดดได้ ทำให้ลดเวลาในการทำงานบ้านได้มากขึ้น นี่เป็นกล้องนิรภัยนะสามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติที่อยู่บ้านคือมีภาพถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหว ก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่ามี ก็จะแจ้ง นะให้เราทราบได้เลย อันนี้กล้องวงจรปิดอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ง่ายนะกล้องวงจรปิด จะมีทั้งแบบไร้สายหรือใช้ต่อเชื่อมแบบ Wi-Fi เอา เราสามารถที่จะหมุนกล้องได้360องศาแล้วก็ดู ภาพนะต่างๆที่อยู่ภายในบ้าน จากกล้องวงจรปิดเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะดูที่ไหนก็ได้ บ้านอัจฉริยะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันควบคุมระบบ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเลยระบบปิดเปิดไฟ ปิดเปิดแอร์ เครื่องอาบน้ำอุ่นนะหรือเครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศดูได้หมดเลยเราเรียกว่า Smart Home นะหรือ Home Automation หุ่นยนต์ เดี๋ยวนี้ก็หุ่นยนต์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำเราประจำวันมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถเคลื่อนไหวได้ หยิบของได้ พูดฟังสื่อสารได้ 9 ภาษาเป็นต้น ทักษะที่จำเป็นนะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องของ Internet of Things ให้มากขึ้นนะก็จะต้อง มีความรู้เกี่ยวเรื่อง Data Analysis การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ มี Automation มี Machine Learning มี Interface Design Information Security Embedded System IoT Networking Computer Programming Mobile Development Cloud Computing อันนี้ก็สามารถที่ไปดูรายละเอียดในหนังสือเรียนได้ ก็จบหน่วยที่ 2 เกี่ยวเรื่อง Internet of Things นะ อินเทอร์เน็ตเพื่อทุกสรรพสิ่ง ของรายวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการอาชีพเพียงเท่านี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เพื่อเป็นการฝึกศึกษาเพิ่มเติม สวัสดีครับ